ช่วงใส่ใจสุขภาพ Health We Care สวัสดีค่ะ พี่ดา NB Channel วันนี้พี่ดามาชวนเพื่อนๆ ต้มถั่วเขียวกับถั่วดำกินกัน เมนูนี้จะช่วยเพิ่มโปรตีนและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายให้กับเพื่อนๆ ใครไม่เคยเข้าครัวก็ทำได้ เพราะมันง่ายมากเลย นั้นมาเริ่มกันเลย ถั่วดำ 2 ช้อนโต๊ะ ถั่วเขียว 200 กรัม ล้างให้สะอาด ใส่น้ำให้ท่วมประมาณเท่าหนึ่งของปริมาณถั่ว ต้มจนเดือด ปิดฝาปิดแก๊ส ทิ้งไว้ประมาณ 3 ชั่วโมง ผ่านไป 3 ชั่วโมงก็มาต้มถั่วกันต่อนะคะ จนเดือดแล้วหรี่ไฟต้มต่ออีก 15 นาที ผ่านไป 15 นาทีหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ถ้าชอบร้อนก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นไงบ้าง ง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหม ไม่ต้องแช่ถั่วเขียวถั่วดำข้ามคืน และสังเกตเห็นว่าพี่ดาไม่ได้เติมน้ำตาล เราใช้วิธีโดยการที่ว่าเติมน้ำตาลทรายแดงไว้เมื่อจะกิน เพราะแต่ละคนชอบความหวานไม่เหมือนกัน ลองทำกันดูนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า มีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ